ไวรัลทั่วโลกไม่เสียชื่อเจ้าภาพแฟนๆชาวไทยแห่ต้อนรับนัก volleyball พร้อมของฝากล้นมือจับตาไทยบราซิลอาจเป็นนัดสั่งลาโค้ชยะก็ต้องบอกเลยว่ากำลังเป็นไวรัลไปทั่วโลกจริงๆกับภาพบรรยากาศการต้อนรับนักกีฬาวอลเลย์หญิงจากทั้งแปดประเทศรวมทีมชาติไทยของเราด้วยที่ได้เดินทางมาทำการแข่งขันในรายการ สองพันยี่สิบสี่ รอบ final ที่ประเทศของเราได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันรอบสุดท้ายซึ่งตอนนี้ภาพที่แฟนๆ volleyball ชาวไทยได้เดินทางไปต้อนรับทัพนักตบจากทุกประเทศก็กำลังเป็นไวรัลแบบสุดๆ เพราะมีแฟนๆชาวไทยไปต้อนรับนักกีฬากันเยอะมาก อีกทั้งก็ไม่ได้ไปมือเปล่ายังได้มีการนำของฝากไปให้กับนักกีฬาแต่ละคนด้วยทำเอานักตบ super star จากญี่ปุ่นอย่างโคกะถึงกับออกมาบอกเลยว่าประหลาดใจกับการต้อนรับอันอบอุ่นของแฟนๆชาวไทยมากไม่คิดว่าจะได้รับการต้อนรับจากแฟนๆชาวไทยเยอะขนาดนี้หรือจะเป็นอีกหนึ่ง super star ระดับโลกจากบราซิลอย่างกาบี้ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นขวัญใจของแฟนๆชาวไทยโดยแท้จริงเพราะนอกจากจะมีแฟนๆชาวไทยเดินทางไปต้อนรับแบบสนามบินแทบแตกแล้วจำนวนของฝากจากแฟนๆที่กาบี้รับก็เยอะซะจนล้นมือจนเจ้าตัวต้องยื่นให้ผู้ช่วยช่วยถือกันเลยทีเดียวและไม่ใช่แค่กาบี้หรือโคกะเท่านั้นที่ได้รับการต้อนรับอย่างล้นหลามแบบนี้นักกีฬาจากทุกชาติที่มาก็ได้รับการต้อนรับที่ดีจากแฟนๆเช่นเดียวต้องบอกเลยว่าไม่เสียชื่อเจ้าภาพจริงๆกับการต้อนรับนักกีฬาต่างชาติอย่างอบอุ่นแบบนี้อีกทั้งก็ดูเหมือนนักกีฬาแต่ละคนก็ดูจะ enjoy กับการมาไทยครั้งนี้พอสมควรทั้งเอบราคาราคูดนักตบสาวจอมวากชาวตุรกีที่ได้โพสต์สตอรี่ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปซ้อมหลังจากเดินทางมาถึงไทยด้วยสีหน้าที่ enjoy สุดๆนอกจากนั้นก็ยังได้มีการโพสต์สตอรี่พร้อมระบุข้อความเป็นภาษาไทยว่าสวัสดีประเทศไทยส่วนอีกหนึ่งคนที่ก็ดูจะ enjoy ไม่แพ้กันนั่นก็คือบีหลังตัวตึงทีมชาติสหรัฐอเมริกาอย่างแอนเดรียดรูที่ได้มีการโพสต์ภาพที่เจ้าตัวเดินทางไปเที่ยวที่วัดพร้อมกับได้มีคลิปที่เจ้าตัวนั่งตุกๆเที่ยวกับเพื่อนๆอีกด้วย
ก็เรียกได้ว่ากำลังเป็นไวรัลไปทั่วโลกจริงๆ กับภาพบรรยากาศการต้อนรับนักกีฬา volleyball หญิงจากทั้ง แปด ประเทศ รวมทีมชาติไทยของเราด้วย ที่ได้เดินทางมาทำการแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ รอบ final ที่ประเทศไทยของเราได้สิทธิ์ในการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันรอบสุดท้ายนี้ ซึ่งตอนนี้ภาพที่แฟน volleyball ชาวไทย ได้เดินทางไปต้อนรับทัพนักกีฬาจากทุกประเทศ ก็กำลังเป็นไวรัลแบบสุดๆเพราะมีแฟน volleyball ชาวไทยไปต้อนรับนักกีฬากันเยอะมาก อีกทั้งก็ยังไม่ได้ไปมือเปล่า ยังได้มีการนำของฝากไปให้นักกีฬาแต่ละคนด้วยทำเอานักตบ super star จากญี่ปุ่นอย่างโคกาถึงกับออกมาบอกเลยว่าประหลาดใจ กับการต้อนรับอย่างอบอุ่นของแฟนๆชาวไทย ไม่เคยคิดเลยว่าจะได้รับการต้อนรับจากแฟนๆชาวไทยเยอะขนาดนี้ หรือจะเป็นอีกหนึ่ง super star ระดับโลกจากบราซิลอย่างกาบี้ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นขวัญใจของแฟนๆชาวไทยอย่างแท้จริง เพราะนอกจากจะมีแฟนๆชาวไทย เดินทางไปต้อนรับแบบสนามบินแทบแตกแล้วจำนวนของฝากจากแฟนๆที่กาบี้ได้รับก็เยอะซะจนล้นมือ จนเจ้าตัวต้องยื่นให้กับผู้ช่วยช่วยถือกันเลยทีเดียว และไม่ใช่แค่กาบี้หรือโคกะเท่านั้น ที่ได้รับการต้อนรับอย่างล้นหลามแบบนี้ นักกีฬาจากทุกชาติที่มาก็ได้รับการต้อนรับที่ดีจากแฟนๆเช่นเดียวกัน ต้องบอกเลยว่าไม่เสียชื่อเจ้าภาพจริงๆ กับการต้อนรับนักกีฬาต่างชาติอย่างอบอุ่นแบบนี้ อีกทั้งนักกีฬาแต่ละคนก็ดูจะ enjoy กับการมาไทยในครั้งนี้พอสมควร ไม่ว่าจะเป็นเอบบาคาราคูส นักตบสาวจอมว้ากจากตุรกี ที่ได้มีการโพสต์สตอรี่ ไอ จี ซ้อนวินมอเตอร์ไซค์ไปซ้อมหลังจากเดินทางมาถึงที่ไทย ด้วยสีหน้าที่ enjoy สุดๆ นอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังได้มีการโพสต์สตอรี่พร้อมกับระบุข้อความเป็นภาษาไทยว่าสวัสดีประเทศไทย ส่วนอีกหนึ่งคนที่ก็ดูจะ enjoy ไม่แพ้กัน นั่นก็คือบีหลังตัวตึงของทีมชาติสหรัฐอเมริกา อย่างแอนเดรียดรูที่ได้มีการโพสต์ภาพที่เจ้าตัวเดินทางไปเที่ยวที่วัด พร้อมกับมีคลิปที่แอนเดรียนั่งตุ๊กๆเที่ยวกับเพื่อนๆอีกด้วย จบจากเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการต้อนรับนักกีฬาของแฟนๆชาวไทยไป มาต่อกันที่สถานการณ์ของทีม volleyball หญิงทีมชาติไทยของเรากันบ้าง กับการแข่งขันนัดแรกในรอบ final ที่ต้องเจอกับทีมสุดแกร่งอย่างบราซิล ที่ทำผลงานชนะรวดทั้ง สิบสอง นัดในรอบเก็บคะแนน ก็ต้องบอกกันตามตรงเลยว่า การที่ไทยจะสามารถชนะบราซิลได้ในตอนนี้ เป็นอะไรที่เกิดขึ้นได้ยากมาก เพราะไทยเป็นรองบราซิลในทุกด้านจริงๆทำให้เกมนัดนี้ก็อาจจะเป็นเกมนัดสั่งลาของโค้ชยะ กับการคุมทีมชาติไทยก็เป็นได้ เพราะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวออกมาแล้วว่า ทางสมาคมจะให้โอกาสโค้ชยะจนจบรายการ volleyball เนชั่นลีกและด้วยผลงานที่ไม่ค่อยสู้ดีนักของทีม ก็คาดว่ายังไงโค้ชยะก็น่าจะโดนปลดอย่างแน่นอน ซึ่งหลายๆคนก็มองว่าคนที่จะขึ้นมารับหน้าที่แทนก็คงจะเป็นโค้ชออสและหลังจากที่ทีมมีแนวโน้มที่ดีขึ้นแล้ว ทางสมาคมก็จะดำเนินการหาโค้ชชาวต่างชาติเข้ามาพัฒนาทีมต่อนั่นเอง